สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ไหมเฟรมได้ไหมซ้อนไหลได้ไหมกว้างไปไหมเฟรมกว้างไปไหมคะซ้อนซ้อนต้องซ้อนซ้อนไหลลูก
เราต้องซ้อนไหล
อ่ะซ้อนไหลลูกซ้อนไหล
ขยับไหมมาอยู่ตรงกลางไหม
อ่ะ
ไม่งั้นมันแปล
ครับผม
มันจะมองไม่เห็นมันจะริมไหม
What's your name?
ได้ได้ไม่มันมันจะตกเฟรมได้ไหมคะ
โอเคได้ไหมคะเธอเฟรมตรงกลางได้ไหมคะ
เหรอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้จ้า
อ่ะงั้นเราเริ่มกันเลยไหมอ่ะพี่ไอ้เอาก่อนเลยก็ได้
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อย
ม่อนธนัชชัยครับผม รับบทเป็นนาเพ้งเลยไหมครับ รับบทเป็นนาเพ้งครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับริวครับ รับบทเป็นหมอวุฒิครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นลาวาครับ
สวัสดีครับ สตังค์ครับผมรับบทเป็นเวฟแล้วก็เจ้าชายดาวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนิวไตครับรับบทเป็นตั้มครับ
สวัสดีค่ะ มินทิชาค่ะ รับบทเป็นกระแตค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว อี พีแรกของเราเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ใช่ครับ ก็อ่าเป็น first อี พี ครั้งแรกของพวกเราด้วย ใช่ครับผม <laughs> เอามีใครจะเสริมอะไรไหมฮะมีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
ไม่ รู้สึกดีใจที่ที่จะได้ดูตอนแรกไปพร้อมๆกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าน้องๆทุกคนหรือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจมากๆที่จะได้มานั่งดูแบบว่า first อี พี ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องกันสักนิดนึงก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
เริ่มจากไงคะองค์ชายของเรากับน้องลาวายังไงบ้างครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว
จะเป็นยังไง
เอาเรื่องย่อไหมเรื่องย่อ
ครับ
ครับผม เรื่องย่อ นี่
นี่ไม่ตบด้วย ไม่ตบด้วย
ครับก็เรื่องย่อนะครับก็เริ่มเริ่มจากลาวาครับผมก็อ่าเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีสำหรับแม่แล้วกันแม่ก็เลยเนี่ยส่งไปที่เกาะครับเพื่อให้ไปดัดนิสัยกับน้าเพ้ง
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินครับก็มีอารมณ์สุนทรีครับผมก็มาเที่ยวที่ไทยพอดี แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยทำที่ทำให้เขาต้องไปนอนเกยตื้นอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาครับผมอืม
เดี๋ยวนะเราเล่นเป็นเราอ่ะ
ฮะผมเป็นเวฟฮะ
อ่าไม่เขาเสนอจะเล่าไง
อ่าเรื่องย่อครับเรื่องย่อ
ครับ ให้อ่ะให้เราอะพูดว่าอะไรนะ ให้พูดถึง
เออพูดถึง
อ่ะก็คือคือเราอ่ะอ่าหลังจากที่เราโดนส่งมาอยู่ที่เกาะใช่ไหมไปทำงานอยู่กับน้าเราก็วันหนึ่งเราก็มีคนคนหนึ่งเขาโดนซัดมากับคลื่น
อืม
ซึ่งก็คือ
โดนคลื่นซัดเลย
เออโดนคลื่นซัด
เออ
โดนโดน โดนคลื่นซัดมามาเกยตื้นอยู่
เดี๋ยว
เราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องหน้าผมอาจจะปูดข้างนึงก็ได้ รอเล่นรอเล่นครับ ครับ
อ่ะแล้วเราช่วยชีวิตเขาไว้
อืม
อ่าแล้วเรื่องราวมันก็จะ สดำเนินต่อไปที่มีหมอเป็นคนช่วยชีวิตเขาด้วย ซึ่งก็คืออ่ะคุณหมอว่าไง
ครับก็ <coughs> เราเรามาช่วยชีวิตเขาต่อจากที่ลาวาเนี่ยเป็นคนพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ
อ่าลาวากับตั้มพามา
อ่าใช่ลาวากับตั้มพาพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ แล้วเราก็ได้เออรับรู้ว่าเขาเนี่ยมีอาการความจำเสื่อมเป็นชั่วขณะแล้วกันครับ หรือว่าชื่อชื่ออะไรนะครับ
โอ้โหตรงมาอย่างนี้
คุณจำได้คุณจำได้นี่
เออ
dissociative amnesia
นี่
เออ
เพื่อนผมอ่าครับแล้วก็ก็จะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องไปครับ
อ่า
ก็คือความรักของคุณหมอกับนายหัวครับ ซึ่งเป็นความรักที่ <coughs> ยังไงครับ ส่งต่อได้เลย
เหมือนส่งไม้ต่อๆกันไปเรื่อย
อ่า
เออ
ๆก็เป็นความรักในแนวผู้ใหญ่ที่เราอยากให้ represent ความความรักของ แอล จี บี ที คิว นะครับที่ที่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยมันถูกเป็นที่ยอมรับแล้ว แต่ว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะมาส่งต่อเรื่องของเราให้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบเออจะเป็นยังไงต่อจะได้แบบลงเอยกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็
ประมาณนั้นครับ
ในขณะเดียวกันครับที่ผม
เออ
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีมีนี่อ่ะยังไงครับ
เรียกว่าสวยที่สุดในโรงพยาบาลเลยเปล่า
อืมถูกต้อง
ใช่ค่ะสวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนในเรื่องนี้ก็จะเป็นพยาบาลนะคะทำงานกับหมอวุฒิ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสให้กับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็จะมีตั้มด้วยค่ะตั้มก็จะเป็นคนที่คอยคอยจีบกระแตอะไรแบบนี้
อืม
ก็จะเป็นคู่คู่เราก็จะเป็นคู่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อ่ะคุณก็ส่งต่อให้นิวพูดหน่อยนะ
ต้อง
กำลังจะส่งต่อ
อ่ายังไงยังไงครับตั้มตั้ม
ต้องพูดอะไรเพราะกระแตพูดหมดแล้ว จริงๆไอ้นะครับ
อ่ะตั้มหลักๆอ่ะคือ
รอดูในเรื่อง
เราดูดีกว่า
ตั้มนี่เขาเป็นพี่ train พี่ที่มา train ให้ลาวานี่เพราะว่าลาวาก็ถูกส่งไปที่เกาะนี่
ใช่ครับเป็นนี่คือบาวาเป็นเด็กผมแล้วกันในเกาะ
เออ
ไม่ใช่เด็กเกาะแต่เป็นเด็กตั้ม
เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกัน
ครับ
อ่าแล้วแบบนี้คือบรรยากาศในกองเป็นไงบ้างแบบมีการ
หมายถึงแดดหรือว่าอะไรฮะ
อ่ะแดดก็ได้ครับก็มาถ่ายกันถึงทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็อ่ะเอาบรรยากาศ
อ้าว
บอกหน่อยครับ
บอกหน่อยบอกหน่อยนิดนึง
ครับก็บรรยากาศในกองครับก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือคือด้วยพอทุกคนทำงานร่วมกันนะครับก็จะมีหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสนุกครับ แล้วก็ยิ่งเหมือนว่าเราทำงานด้วยกันเยอะๆยิ่งถ่ายด้วยกันเยอะๆครับมันมันรู้สึกอบอุ่นเนาะแล้วผมว่ารู้สึกว่ามวลมวลรวมของเรื่องเนี้ยมันได้ความอบอุ่น แล้วก็ได้ความแบบว่าความเป็นครอบครัวเนาะใช่ครับ
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทะเลแบบเยอะอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปไปหลายวันแล้วก็แบบกลับมาอยู่นี่แค่วันเดียวแล้วก็ไปเจอกันอีก สามสี่ วันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พอมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนานมากๆ มันทำให้สนิทกันมากขึ้น แล้วด้วย
ครับ
ด้วย mood เรื่องมันเป็นแนวแบบความอบอุ่นเป็นครอบครัวอยู่แล้วมันเลยแบบเออตรงกับโจทย์แล้วยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็เล่นออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ในเรื่องนี้ดูเหมือนรวมตัวจี๊ดเหมือนกันนะ
จี๊ดยังไงครับ คนนะไม่ใช่ส้ม
เนี่ยจี๊ดอย่างเงี้ยแหละ
แต่ส้มก็น่าจะหมดตลาด
ไอ้นะครับ
ส้มก็เกือบหมดตลาดไทยอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
วินนี่วินนี่วินนี่ชอบส้ม
ครับ
ยังไงในกองเพราะว่าอืมกองน่าจะปวดอยู่พอสมควร
คือในกองทุกคน
แค่เออแค่ดูแค่ห้าคนก็
ไม่เอาจริงตั้งใจทำงาน ทุกคนตั้งใจทำงานทำงานหนักเลยแหละ
ใช่
เออ
จริง
ใครหนักสุด
นีโอหนักสุดเลย นีโอนี่ตัวแบกเลยพูดตรง
เออยังไงล่ะนิโอ
คือถ้าไม่มีนีโอนี่คือพวกผมไม่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่มีส้มแน่งานเนี้ย
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับ
อ่ะคือมันก็บรรยากาศโดยรวมมันก็สนุกครับ ก็ทุกอ่า
ครับ
part ทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แต่ว่า part ที่แบบเวลา chill เราก็ทุกคนก็คุยกัน ก็แซวกันสนุกดีครับ
ครับผม
อืม
มีทายาทพี่ม่อนไหมคะ ในกองนี้
ทายาทหมายถึงอะไรครับ
ความแสบ
อ๋อ ผมผมเบาลงแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องๆแทนแล้วฮะ
ใครใครแสบสุดพี่ม่อน
น่าจะเป็นนีโออยู่ดีครับ
เอาเอาความจริงเอาความจริงบ้างแหม
จริงเหรอ
พูดจะพูดจะเรื่องโกหก
แต่ผมผมคือหมายถึงว่าสร้างสีสันให้กอง
อ่า
สนุกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ในกองนี้คุณมีสีสันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนีโอ
คอยหยอกคอยแย่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็แดงเลยแหละครับ
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้เธอเรียบร้อยมากเลยนะ
ไอ้นะครับ
ไม่คือวันนี้แอร์หนาวครับ เพื่อน
อืม
เพื่อนผมใส่เสื้อกล้ามมาด้านใน
ใช่ครับรอหนาวมากวันเนี้ย
ยืนตรงนั้นหนาวมากไหม
ครับใช้ได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
อย่างแบบว่าไปถ่ายทะเล
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ภาพไปถ่ายทะเลภาพก็เป็นทะเลครับ
ไม่ใช่ค่ะ สวยไหมคะ
เราเล่นเนาะสวยครับสวยครับก็
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
อะไรนะครับ
หรือจะเห็นแกเกยเกยตื้น
ไม่เราเห็นเราเห็นเยอะเลยก็เดี๋ยวเราดูภาพเรื่องนี้ได้เลยก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทกันไปเนาะคือคือเรื่องนี้มันอาจจะต่างจากเรื่องอื่นด้วยด้วยที่ว่าเราไปอยู่ที่นั่นมานานมากๆแล้วก็ด้วยอ่าแทบจะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเลยครับมันเกิดขึ้นที่ทะเลหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวรอดูภาพสวยๆ แล้วก็เนาะภาพที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ mood mood มันดีมากนะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆอะ
local มากครับ
มัน real มากเพราะว่าในคือซีโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ถ่ายหรอกยังถ่ายอยู่ตรงทะเลตรงนั้นเลย
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับคือทุกอย่างมันจะ real มาก
แต่ว่าเชื่อมือพี่โจได้เลย
ถูกต้องครับ
เรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ย
ได้เห็น
แน่นอน
คือพี่โจเขาทำภาพสวยอยู่แล้วครับแล้วยิ่งแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเฉดสีกันอะไร
อืม
ผมว่าได้ดูในตัวอย่าง ก็รู้สึกว่าชอบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อย่างในเรื่องนี้แฟนๆ จะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากว่าภาพสวยแล้ว
นอกจาก
ได้เห็นวินนี่สตางค์หวานไหมคะอย่างเงี้ย
เราเห็นแน่นอนครับผม
เออ
ไม่เห็นหรอก
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหมคะ
อะไรนะครับ
หวานกว่าในคอนเสิร์ต
โอ้โห
คอนคอนเสิร์ตนี่น่าจะน้องๆหมดเลยฮะ
เอ้ย
เดี๋ยวไปรอดูในเรื่องครับไปรอดูในเรื่อง
อันนี้หวานแต่ อี พี นี้เลยไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะหวานใน อี พี
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันได้เลย
ไม่แต่ อี พี แรก ๆ เราอาจจะมี conflict กันก่อนไม่เรายังไม่ได้หวานอี
อ่า
พี แรก
ต้องรอช่วงเจ้าชายมาเกยตื้นก่อนเนาะ
เออ
มันจะค่อยๆดำเนินไป ใช่
ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ้าชายก็มาเกยแล้วแป๊บเดียว
ในบรรดาสามคู่
ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่
ใครหวานสุด
วินนี่สตางค์
วินนี่สตางค์หวานมาก
ทำไมริวยอมอ่ะ
ไม่คือเขาเขาหวานกันมากแบบผมเห็นมาไง ก็เลยรู้ว่าเขา
วินนี่สตางค์ใช่ไหมหวาน
ใช่ใช่แต่คือเวลาเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาแบบเขินไหมใช่ไหมครับ เขินไหมก็เขิน คือเวลาเขาอยู่กันสองคนนะครับเขาน่ารักของเขาครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
เหรอ
ครับ
ครับ
เลยเหรอคะนี่เลยเหรอคะ
ครับ ไม่จริงๆอ่ะคือแต่ละคู่ก็จะมี character ของตัวเองเป็นแบบว่าเป็น
อ่า
way ความรักในแต่ละแบบ ผมว่าคนดูก็จะได้เห็นอ่าเส้นทางความรักหลาย ๆ หลาย ๆ แบบแล้วกันหลายรูปแบบครับผม
ใช่
อ่ะ
คนละสีสันกัน
ให้นิยามได้ไหมคู่พี่ม่อนจะเป็นแบบไหนคะ
คิดเลย
คือจริงๆของเราก็หวานเนาะ
หวานครับหวาน
เพราะว่าเพราะว่าด้วยด้วยตอนแรกเลย เราเปิดกันมาด้วยความเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยอาจจะมีความหวานกว่าคู่อื่นนำหน้ามาก่อน
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วหลังๆก็อาจจะมีคอนฟ lict ตามมา
อ่า
อะไรอย่างงี้
ครับผม
แต่ว่าคู่ของอ่ะพูดคู่ของคุณไป
ครับ
อ่าคู่ของพวกเราก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะเริ่มจากการที่
อ่ะเป็น
ไม่ไม่ชอบกันก่อน
เป็นเป็นความความรักแบบต่างต่างชั้นเนาะ
อืมอืม
อ่าใช่ครับ ไม่ก็ในเรื่องผมเป็นในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไง
เข้ามานิดนึง
ใช่ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไงอ๋อแล้วก็บวกบวกกับความจำเสื่อมเข้าไปอีกใช่ครับผมมันก็เลยซับซ้อนนิดนึงครับผม
ก็เลยมีเขามาทลายกำแพงเล็กน้อยอย่างนี้
ครับ
ครับ
แล้วคู่ของมินนิวล่ะ
ของเราล่ะ
คู่นิโอมินจะเป็นหนูว่าเป็นเรื่องเป็นเอ่อความแตกต่างด้านไลฟ์สไตล์ละกันค่ะ เหมือนมีความฝันที่แตกต่างกัน การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน คนหนึงมีจุดหมายอีกคนนึงอาจจะแบบว่าสนุกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดหมายไม่ชัดเจนก็จะเป็นตรงนั้นว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อความรัก
อืม
ใช่ครับ
ตอบสักคมเลยอะ
เออเนี่ย
พร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยอันนี้
ครับ
ถือว่าตีโจทย์แตก
เออบอกว่าสมมุติถ้าถ้าความจำเสื่อมพี่ม่อนคิดว่าตัวเองจะลืมอะไรก่อน
ผมเหรอครับ
อืมถ้าพี่ม่อนความจำเสื่อมพี่ม่อนคิด
ก็น่าจะลืมทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็น่าจะจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะครับ
ลืมทุกอย่างเลยเหรอคะ
ไม่ลืมริวคนเดียวพอครับ
เออ
โอ้โห
นี่แหละ อันเนี้ยอันนี้อันนี้ก็ตีโจทย์แตก
มันมันไวครับผมนึกไม่ทัน
ครับ
แล้วริวจะจำอะไรได้ก่อนคะถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อน
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับผมจำไม่ได้
ไม่ไม่บอกว่าถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้พี่ม่อนพี่ม่อนบอกว่าลืมทุกอย่างยกเว้นริวแล้วถ้าริวจำได้จะจำใครจำอะไรได้ก่อน
อ๋อ
เข้มมากเพื่อน
อืม จริง ๆ คือตอนนี้
อืม
คุณตอบว่าลืมผมคนแรกนี่เดินออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน
ว่าจำได้ทุกอย่างเลย
เออลืมผมคนเดียว
จำพี่ม่อนได้คนเดียวครับ
เออ
อ่างั้นคุณลองถามถามนี่วันนี้สตางค์มาดีกว่าเออนี่
เดี๋ยว คู่นั้นคู่นั้นไว้ก่อน
อ่าโอเคโอเค
คุณพยาบาลคะถ้าถ้าความจำเสื่อมจะลืมอะไร
ลืมนิวคนแรกเลย
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คำถามนางงามป่ะครับ
มงลงเลยนะ
มงมง
อันนี้รวมถามคำถามรับมง
เขาล้อเล่นเห็นเขาพูดอยู่
ล้อเล่นค่ะหนูก็คง พยายามจะจำทุกอย่าง
เออ
ส่วนผมกินโอเมก้ามันตั้งแต่เด็ก ก็คงไม่เสื่อมแล้วกันครับ
อ่ะแล้วเราถ้าความเราจะจำอะไรได้เป็นอย่างแรกถ้าเพราะเมื่อกี้บอกว่ากิน
ถ้าจำถ้าจำอะไรไปได้เป็นอย่างแรก
เออ
โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
ยาก
ไม่เป็นไรไม่ชิงมง
อะไรนะไม่ชิงมง
เขาลงไปแล้วเออ
ถ้าจำได้เป็นอย่างแรก ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ดี
ไม่อยากไม่อยากจำอะไรเลยเหรอ
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
เปลี่ยนคนครับโอเค
อ่ะมาคู่เราว่า
คาดหวังครับคาดหวัง
เออคาดหวัง
คาดหวังนะ
ไม่เพราะในเรื่องสตางค์ความจำเสื่อมใช่ไหมวินนี่ถ้าความจำเสื่อมเออจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก ลืมนะ ไม่ใช่จำนะ ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ลืมอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ลืมคำถามที่พี่เขาท
อืมลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ยากเหมือนกันนะคำถาม
คิดว่าเราจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
เราลองถามนะ
ลืมสติ ลืมสติ
เอออันนี้เชื่อละอันนี้เชื่อละ
ำเฮ้ยโอ้จินจินโอ้จิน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 
ลืมสติ
อะไรนะครับ
เขาคิดมาแล้ว
แต่มีสตางค์อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับอ่ะพูดพูดทีนึง
ลืมสติลืมสติครับ
อืม
แต่มีอะไรนะคะ
ไม่ไม่มีอะไร
แล้วสตางค์ล่ะคะ
ครับ
จะจำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
จำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับเอาจริงๆทุกคนก็ทำท่ากันคิดนานว่าต้องตอบอะไรคำตอบมันก็มีอยู่แล้วครับ วินนี่สิครับ
อืม
เอ้ยเขาชงมาอย่างนี้อ่ะเออ
โอเค
พี่ค่อยสบายใจหน่อย
ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงครับ วันนี้ตอนแรกแล้วมีแฟนๆมา
แฟนๆแฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
บอกไปดิว่าเห็นอะไร
เออเดี๋ยวรอ
พูดหลายรอบ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์เลยครับ เออ ก็ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ That Summer ผมจะเจ้าชายบนชายหาดนะครับ วันนี้ก็ on อี พี หนึ่งเป็นตอนแรกครับผม แล้วก็พวกเราก็มีโอกาสได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า อี พี หนึ่ง นี้จะเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะนำไปสู่ความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นได้อย่าง perfect แน่นอนครับผม
เห็นมีตัวอย่างเพลงปล่อยออกมาแล้วด้วย
ครับผมอาวินนี่ฝากเพลงหน่อย
ใช่ครับก็ฝากเพลงด้วยนะครับ ก็เรากำลังจะปล่อยวันนี้
อืม
อ่าช่วงเวลากี่โมงนะเพื่อน
หกโมงครับ เพลงคุณนะ
อ่าเพลงผมแต่ว่าผม
ปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ชัวร์
ปล่อยแล้วเขาปล่อยไปแล้วปล่อย
อ่า
เอาเหรอ
ลองเลยลองเลยลองเลย
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยให้ร้อง
ลองเลย
อย่าอย่าอย่าดีกว่าฝากติดตามด้วยนะครับเพลงเพลงผมนะครับเป็นอ่า
ชื่อชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าสายลมกับเกลียวคลื่นครับ
อ่า
วันนี้แฟนๆจะได้ฟังไหมเราเพลงเนี้ย
ครับ
คือผมอะผมอะไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นไง แต่ว่าผมเขินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยมีเพลงเดี่ยวมาก่อน
อ่าเป็น ซิงเกิลแรกของวินนี่ครับ
อ่าครับผม
ซิงเกิลเดี่ยว
ก็อ่าผมทำดีที่สุดเลยก็อยากให้แฟนๆติชมกันได้ครับ
ได้ปรึกษาใครไหมคะ อย่างข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาร้องมาเยอะไง
อืม
โอ้ยเขาทำได้เขาเก่งอยู่แล้วครับ
สตังค์ฟังแล้วว่าไงบ้างคะ
ได้นะครับ
ฟังแล้ว
คอมเมนต์
อ่าฟังจบแล้วครับออกเพลงใหม่ต่อได้เลยครับ
หมายถึงหมายถึงเพลงนี้ผ่านได้เลยเหรอ
อะไรนะครับ ไม่มันมันเพราะไงแล้วก็เราอยากฟังอยากฟังอีก
ซิงเกิลหนึ่งได้เลย
ถูกต้องอุ้ยอันนี้ in trend นะอันนี้ไม่ได้เลย
ขอโทษนึกว่าแบบว่าเพลงนี้ผ่านได้เลย
คือจริงๆ ผมมี insight ผมมี insight เลยคือผมเจอสตังค์เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกันนะ สตังค์ก็ชมตลอดเฮ้ยเพลงวินนี่พอนะ
เพราะ
เพลงวินนี่พอจริงๆอย่างนี้เขาเขาเขาชม
แล้วรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เหมาะกับ
ตลอด
mood เรื่องรวมๆด้วย รู้สึกว่าอ่ายิ่งบวกกับซีรีส์ยิ่งรู้สึกว่ามันเนาะเข้ากันครับผม
อ่าสำหรับแฟนๆที่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาอย่างเงี้ยอ่ะสามารถดูได้ที่ไหนบ้างย้อนหลังยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับทุกวันศุกร์นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับทาง YouTube จี เอ็ม ที วี Official ครับผม
นี่แน่ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ insert ให้ insert ไหมมีค่ะกล้องกล้องมีโอตรงกลาง